สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆคนจากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์นะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านสมจิตหมูกระทะ แถวแพรกษา
ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆร้านหมูกระทะร้านนี้คุ้มมากๆเลย คนละสองร้อยเก้าบาทกินไม่อั้นเลย
สมจิตหมูกระทะร้านมีของกินเยอะเลย บรรยากาศที่ร้านหมูกระทะ